ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้ แอดมิน จะขอเกาะติดสถานการณ์ การบ้านการเมืองนะคะอีกสักคลิปหนึ่งและอีกหลายๆคลิปนะคะเมื่อคลิปที่แล้วได้พูดว่า จะยุตินะคะการทำ คลิปเกี่ยวกับการบ้านการเมืองนะคะแต่เผอิญมี พลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตาม แอดมินนกอยู่นะคะติดตามคุณนกอยู่นะคะ ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่า ให้แอดมินนกทำ เรื่องราวการพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการบ้านการเมืองนะคะ พูดคุยเกี่ยวเกี่ยวกับสถานการณ์ของบ้านเมืองเพื่อจะให้ คนไทยนะคะ อีกจำนวนไม่เท่าไหร่นะคะเหลืออีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยัง ไม่เข้าใจการบ้านการเมืองยังไม่เข้าใจ การทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้ มีบุคคลบางกลุ่มนะคะนักการเมืองนะคะ ที่กำลังที่จะเสียผลประโยชน์และต้องการที่จะดีดตัวเองขึ้นมา ยืนตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ ก็เลยใช้เงินนะคะ ทุ่มเงินอย่างมหาศาลนะคะเพื่อ ซื้อเพจบางเพจนะคะซื้อ fake news บาง fake news ซื้อช่องข่าวนะคะบางช่องข่าวนะบางสำนักนะคะทุ่มเงินอย่างมหาศาล เพื่อโจมตี รัฐบาลยุคยุคปัจจุบันนะรัฐบาลซึ่งมีนายก ท่านท่านนายกแพทองธารเป็นผู้นำนะคะและอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนอยู่ ช่วยช่วยเหลือช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะคะ พวกนี้นะคะก็ มี ชนวนติดหลังนะคะนั่นก็คือมีคดีแล้วก็มีความผิดนะคะ ต้องการที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตแล้วต้องการที่จะปิดคดีของตัวเองคือจะเบี่ยงเบนคดีของตัวเองจากถูกให้กลายเป็นผิดนะคะ ยอมทุ่มเงินอย่างมหาศาล แล้วก็ขอประณามเพจบางเพจนะคะ fake news บาง fake news นะคะที่เห็นแก่เงินนะคะไม่นึกถึงความถูกต้องไม่ไม่นึกถึงความสูญเสียของประเทศไทยความเดือดร้อนความวุ่นวายของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไอ้พวกนี้แหละค่ะมันก็ร่วมกับ ผู้มีอำนาจต่างแดนนะคะเราก็รู้อยู่นะคะอำนาจต่างแดนทางประเทศกัมพูชาที่เขา มีส่วน มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะอืม เนาะ เอ่อและในที่สุดนะคะเขาก็ใช้เฟซนะคะ ใช้เพจนะคะแล้วก็ใช้ fake news นะคะแล้วก็ช่องข่าวบางช่องข่าวนะคะก็โจมตี นายก รัฐมนตรีนายกแพทองธารนะคะ ก็เลยต้องหลุดจากตำแหน่งไป นั่นก็มันเข้ากับว่ามันเข้าทางของฮุนเซนอันนี้เราพูดตรงๆเนาะ วันนี้เอ็มมี่นกจะมาพูดนะคะแทน คนไทยแทนความรู้สึกของคนไทยนะคะ ประเด็น หลังจากที่นายกได้ หลุดพ้นไปจากตำแหน่งแล้วนะคะ ตำแหน่งนายกนี่มันก็ว่างนะคะก็มีท่านภูมิธรรมเป็นผู้ ทำหน้าที่แทนนะก็คือเป็นรองนายกคือมีอำนาจเบ็ดเสร็จเลยนะคะ ค่ะท่านภูมิธรรมมีอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะก็เลย ยื่นเรื่องยุบสภานะคะ ในระหว่างที่การยื่นเรื่องนะคะก็มีการ โหวตนะคะโหวตที่จะเลือกนายกคนใหม่ และในที่สุด พรรคประชาชนนะคะซึ่งมีคะแนนเสียงถึงสิบสี่ล้านนะคะ สิบสี่ล้านเสียงนะคะที่ประชาชนให้การไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ เพื่อที่จะ เอาพรรคประชาชนขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกนะคะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะทำได้เป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงสูงสุดนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะของ ของการได้คะแนนเสียงนะคะอันดับสองนั่นก็คือพรรค เพื่อไทยนะคะ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะคะขึ้นมาเป็นนายก มาเป็นผู้นำได้เพราะว่า มีพรรคบางพรรคที่ก็กันอยู่นะคะพรรคประชาชนนี่ก็ โหวตคะแนนเสียงให้กับนายอนุทินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะซึ่งได้รับคะแนนเสียงได้รับความไว้วางใจจากประชาชน เพียงหนึ่งล้าน เพียงหนึ่งล้านเสียงนะคะมันต่างกันเลยอะพรรคประชาชนสิบสี่ล้านเสียงนะคะ กับหนึ่งล้านเสียง แต่ว่าพรรคประชาชน ยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเองยอมลดความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนน่ะ ตัวเองอ่ะ มีอำนาจอยู่ในมือนะคะสิบสี่ล้านเสียง แต่ไปโหวตให้กับนายอนุทินซึ่งมีคะแนนเสียงอยู่ประมาณหนึ่งล้านเสียงที่ประชาชนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ พรรคประชาชนนี่ ตอนนี้มีถูกโจมตีมากมายเลยนะคะว่าเป็นบุคคลที่ทรยศประชาชนนะ ตามที่แอดมินนกเข้าไปติดตามเนาะ แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยว่า เป็นพรรคที่ ไม่ฉลาดบ้างละ คือ ลบล้างคือ ลบล้างความเชื่อถือของประชาชนที่ประชาชนเขาเลือกคุณเข้ามานะคะต้องยอมรับเลยนะ ไปเทคะแนนเสียงให้กับ นายอนุนายอนุทินได้ไงในเมื่ออนุทินนั้นมีคดีอยู่นะคะนายอนุทินนี่ต้องคดีอยู่นะคะต้องคดีอะไรนะคะก็ต้องต้องคดีนะคะอืม ก็ครอบงำสวอืมเนาะครอบงำสวหัวสวแล้วก็มีคดีเกี่ยวกับเขากระโดงด้วยนะคะอันนี้เราต้องยอมรับความจริงเลยนะตอนนี้นายอนุทินเขามีคดีอยู่นะคะ หลายคนเขาก็ออกออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า จะจะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงเพราะมันผิดกฎหมายใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีคดีอยู่อืมและในขณะนี้นะคะก็มี การยื่นนะคะยื่น ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยแล้วนะคะ ยุบพรรคเพื่อไทย ยุบหัวหน้าพรรค ยุบเลขาธิการยุบสมาชิกนะคะ เพราะทำความผิดตามรัฐธรรมนูญว่าด้วย การได้มาสว มีหลักฐานมีพยานมีข้อเท็จจริงนะคะที่เขากำลังจะยื่นนะคะยื่นต่อศาลอยู่นะคะให้ยุบพรรค ภูมิใจไทย ก็โอ้โหพรรคภูมิใจนี่ นายอนุทินนี่ก็เจอเนาะ เจอปัญหาหนักเลยนะคะจากที่กระเสือกกระสนเอาเราพูดตรงๆเลยเนาะกระเสือกกระสนเพื่อจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ก็มาเจอปัญหาตอนนี้เจอ ยื่นเรื่อง ยุบพรรค ภูมิใจไทยนะคะ แล้วก็ ฟอกเงิน โดนเรื่อง ครอบงำสว โดนเรื่องหัวสวโดนเรื่องเขากระโดงโอ้โหเจอเนาะ ตอนนี้พรรคภูมิใจนี่พรรคภูมิใจไทยนี่จะไปรอดหรือเปล่า จะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าจะได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะซึ่งมันมี โดนคดีหลายคดีนะคะนอกจากนี้ นอกจากพรรคภูมิใจไทยนะคะที่โดนนะคะ แรงกดดัน <laughs> ว่าจะไปถึงฝั่งหรือเปล่าพรรคประชาชนก็โดนแรงกดดันนะคะ ประชาชนที่เขาเทคะแนนเสียงให้นะคะหมดความรักหมดความศรัทธาหมดความเชื่อมั่นหมดความเชื่อถือแล้วนะคะตอนนี้ ก็มีการโจมตีตอนนี้พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน นี่โดนหนักเลยนะคะโอ้โห ชนิดว่า เลือกตั้งครั้งต่อไปนะแอดมินนกนะคะขอการันตีเลยว่า พรรคภูมิใจไทยนะคะ ต้องหายสาบสูญแน่เลย พรรคประชาชนก็ศูนย์พันแน่นอนนะคะเพราะว่าจากที่ฟังฟังแล้ว ไม่มี ไม่มีใครเลยนะคะที่จะสนับสนุนเลยนะคะ มีแต่คนโจมตีตัวนี้ประชาชนนะคะ อืม แอดมินนกเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารนะและติดตามช่อง YouTube ต่างๆก็จะเข้าไปนะโอ้โหคนที่เข้ามาคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่า เลือกตั้งครั้งครั้งต่อไปก็จะ เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่ง ท่านนายกแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมคะ แล้วก็ บอกว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่ก็จะเลือกแต่พรรคเพื่อไทยเพื่อไทยตามที่ดูนะบอกว่า ไม่เลือกแล้วพรรคส้ม <laughs> พรรคประชาชนนี้เขาเรียกว่าพรรคส้มใช่ไหมคะบอกว่าไม่ไม่เลือกแล้วไม่ไว้ใจแล้วไปเอา ความไว้วางใจนะความไว้เชื่อไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนนะคะที่เลือกเข้ามา สิบสี่ล้านเสียงนะคะ สูงสุดนะคะแต่ไปโหวตให้ในอนุทินพรรคภูมิใจไทยที่มีคะแนนเสียงนะคะที่ประชาชนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเพียงหนึ่งล้านเสียงเท่านั้นเองมันเป็นไปได้ยังไงคือ การเมืองมันบิดเบี้ยวไปหมดเลยอ่ะเนาะอืม ก็เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะบทเรียนนะคะ บทเรียนของคนไทยนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะที่ไปหลงคารมของบุคคลบางคนบางกลุ่มเนาะนักการเมืองบางคนบางกลุ่มเท่านั้นเองอะ ที่ จูงจมูกลงถนนนะคะไปขับไล่ท่านนายกแพทองธารออกไปนะคะทั้งๆที่ ประชาชน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะรับรู้ว่านายกแพทองธาร รัฐบาลยุคนี้ ทำเพื่อชาติทำเพื่อแผ่นดินทำเพื่อประเทศไทยนะคะ สังเกตได้จากชายแดนนะคะ หลังจากที่ รัฐบาลยุคก่อนๆนะที่ ทำให้เขมรมัน เหิมเกิมนะคะเขมรมันได้ใจมันบุกรุกนะคะภูมะเขือช่องอานม้าเอ่ยช่องสายตะกูเอ่ย บ้านจานเอ่ยเนาะ เข้ามาบุกรุกยาวนานนะคะ ปราสาทตาเมืองทมเอ่ยปราสาทตาควาย ก็ ถูกลุกล้ำนะจากรัฐบาลยุคก่อนๆนะคะแล้วรัฐบาลยุคปัจจุบัน ท่านนายกแพทองธาร ก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะเปิดไฟเขียวให้กับท่านแม่ทัพภาคที่สองนะคะเกิดการปะทะจนได้ผืนแผ่นดินไทยขึ้นมา มันก็ยังโจมตีว่า นายกนะหัวใจเขมรเป็นคนเขมรนะคะ มันใช้คำพูดแบบนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เออ แล้วก็เพจบ้านะคะ เพจบางเพจนะ เฟซมิวบางเฟซมิวก็เห็นแก่เงินนะ เห็นแก่สินจ้างนะ ก็คงจะได้เยอะนะคะ ไม่งั้นมันไม่กล้าหรอกค่ะ อืมเนาะ แล้วก็ช่องข่าวบางช่องข่าวบางสำนักนะคะ ที่โจมตี นายกรัฐมนตรีนะคะ นายกแพทองธารตอนนี้ก็ นายกก็แก้เกมคืนนะคะ ก็ไล่ฟ้องกันแล้วตอนนี้นะ คนไหนที่มันยังไม่หยุดนะ ก็ต้องฟ้องมันด้วยกฎหมายอะนะ มันทำผิดกฎหมายก็ต้องเล่นกลับด้วยกฎหมาย อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ว่า เมื่อก่อนนี้รัฐบาลก็จะ ทำใจเย็นนะคะ ปล่อยไปปล่อยพวกนี้เลยได้ใจได้ใจใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็โดนเล่นมั้งแหละ พอโดนเล่นขึ้นมาแล้วก็ ไปด่า รัฐบาลชุดนี้อีกคือพวกนี้มันเป็นพวกที่ เห็นแก่ตัวพวกนี้ พูดง่ายๆก็พวกชั่ว ชั่วเนาะพวกนี้เนาะ ทำให้บ้านเกิดความ ปั่นป่วนวุ่นวายก็เพราะคนนี่แหละยี่สิบ สิบถึงสิบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละที่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายเนาะ พวกนี้มันเอ็ดมินนกขอพูดอย่างนี้แล้ว ได้คิดได้คิดก็คิดได้นะ ว่าเขมรโง่แล้วนะ <laughs> แต่มีบางคนบางกลุ่มนะคะโง่กว่าเขมรนะ และตอนนี้ต้องพูดกันตรงนะเขมรไม่ได้โง่แล้วนะคะเขมรฉลาด เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีโอเคอาจจะใช้คำนี้ได้นะคะแต่มาถึงสมัยนี้ยุคนี้ไม่ไม่ได้แล้วเขมรก็พัฒนานะคะเขาพัฒนาขึ้นเยอะ สังเกตจากชายแดนไทยเห็นไหมถ้าเขาไม่พัฒนาถ้าเขาไม่เก่งเขาไม่กล้าเขาไม่สามารถที่จะ โน้มน้าวรัฐบาลยุคก่อนนะคะให้อ่อนๆผ่อนตาม จนต้องมีการ รื้อรั้วลวดหนามปราสาทตาเมืองธมเมื่อก่อนน่ะมีมีมีรั้วนะมีรั้วนะคะแต่ตอนหลังนี่ไม่รู้ว่าไอ้ฮุนเซนนะคะมันใช้วิธีแบบไหนเนาะวิธีการพูดเนี่ยแบบไหนนะโน้มน้าวแบบไหนทำให้รัฐบาลยุคก่อนๆนะคอยตามมันนะยอมรื้อรั้วออกมารื้อรั้วออกและยอมให้ ทหารเขมรนะเข้ามานะคะเข้ามาในปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควาย เออ ภูมะคงภูมะเขือเข้ามาร่วมกับ ทหารไทยจนมันฮึกเหิมเห็นไหมล่ะ ก็เพราะรัฐบาลยุคก่อนนะยุคไหนไม่รู้นะอันนี้อันแม่นง ไม่ได้เอ่ยว่าเจาะจงไปนะคะ ไปขยิบหูขยิบตาตอนนี้ความจริงกำลังเริ่มเปิดเผยมันกลัวกันไงมันก็เลยต้องล้มล้างรัฐบาลชุดนี้เข้าใจหรือยังคะสลิมทั้งหลายพวกที่ลงถนน คุณน่ะตกเป็นเครื่องมือ ตกเป็นเครื่องมือให้กับเขมรให้กับนายฮุนเซน นายฮุนเซนน่ะแล้วก็นักลงทุนแล้วก็นักการเมืองไทยอ่ะที่อยู่ในประเทศไทยมันรวมหัวกัน ฮุนเซนมันทุ่มเงินไม่รู้จักเท่าไหร่ เงินที่มันทุ่มมันก็ได้จากบ่อนคาสิโนนี่แหละที่คนไทยเข้าไปเล่นเสียนี่แหละรู้ไว้ด้วยพวกสลิมทั้งหลายอืม รับรู้ไว้ด้วยว่าคุณตกเป็นเครื่องมือ ในที่สุดมันก็ทำสำเร็จเห็นไหมมันร่วมกับคนไทย นักการเมืองไทยนักลงทุนไทย เอานายกของเราออกจนได้ตอนนี้ประเทศชาติก็วุ่นวาย การเมืองไทยวุ่นวายเพราะใครก็เพราะพวกคุณนี่แหละที่ไปลงถนนรู้ไว้ด้วย คุณจะรับผิดชอบอย่างไรอ๋ออีก พรรคบางพรรคพรรคประชาชนไทยพรรคประชาชนนี่แหละ ไปโหวตให้นายอนุทินอีกโอ้โห ไปกันใหญ่เลยการเมืองไทยเละเทะ จากถูกก็ทำให้เป็นผิดจากผิดก็กลายให้เป็นถูกนะครับ ไปโหวต คะแนนเสียงให้กับนายอนุทินนะคะซึ่ง มี ชนะติดหลังนะคะ คดีเขากระโดง คดีหัวสว ครอบงำสว คดีอังยีคดีฟอกเงินโอ้ยหลายๆเนาะ เออ พรรคประชาชนคิดได้อย่างไรนะคะสิบสี่ล้านล้านเสียง แต่ไปเทคะแนนเสียงให้กับ หนึ่งล้านเสียงโอ้โห การเมืองมันบิดเบี้ยวเนาะอืมโอเคเนาะวันนี้ก็พูดกันมาเป็นพลังเสียงให้กับ ความถูกต้องเนาะ ตามคำเรียกร้องของคุณ วิชัยนะคะคุณวิชัยก็ต้องขอขอบคุณคุณวิชัยนะคะที่บอกว่าให้แอดมินนกอะ ทำเรื่องการพูดคุยเนาะเป็น พลังเสียงเป็นฐานเสียงให้กับความถูกต้องนะคะแอดมินนกก็พูดตามที่ แอดมินนกมีความรู้สึกนะ เออ ก็ทำตามที่ คุณวิชัยนะคะต้องขอเอ่ยชื่อคุณวิชัย แล้วก็ขอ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 บคุณน้องแคทแคทนะคะ แล้วก็ครูยิ้มที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Kanlayapha Madam ช่องหญิงไทยต่างแดนนะคะต้องขอขอบคุณจริงๆวันนี้แอดมินนกก็ รู้สึกมีความสุขเนาะได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาเป็นฐานเสียงให้กับ ความถูกต้องให้กับ รัฐบาลนะคะ รัฐบาลท่านนายกแพทองธารและอดีตท่านนายกทักษิณเนาะ เราก็พูดไปตาม พูดไปในในสิ่งที่มันถูกต้องเนาะ อันไหนที่ถูกต้องเราก็พูดไป อันไหนที่ผิดเราก็พูดไปเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าแอดมินใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง ใช้คำพูดที่ ไม่สละสลวย หรือคำพูดของแอดมินผิดพลาดนะคะ หรือข้อมูลของแอดมินไม่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพลัง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ